ลีไปเนปาลไปอินเดียอะไรพวกนี้ครับ
ครับต้องไปที่อินเดียนะครับเพราะต้นกำเนิดนั้นอยู่ที่รัฐอัสสัมของประเทศอินเดีย
ครับ นะครับ
นะครับขึ้นมา
แล้วกาลินี่เป็นเพศไหนฮะ
เพศเมียครับ
เพศเมียนะครับ
ครับตอนนี้เรามีอยู่ตัวเดียวนะครับเรากำลังติดต่ออยู่นะครับว่าเราอยากจะได้เพศผู้เข้ามาเพื่อที่จะมาในการเรื่องของการขยายพันธุ์
ตัวเดียว ครับ ครับ ครับแต่ความสำคัญก็คือเป็นสัตว์พระราชทาน
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ของเรา ครับผมอันนี้ครับเป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับที่ในหลวงพระราชทานให้ไว้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ของเรา
ครับ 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 ครับก็ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยครับสำหรับ
นะครับ ครับ
คนที่ชมรายการสาระดีลานนาวันนี้นะครับ
ครับ
ก็โทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนะครับก็จะได้รับมอบกระเป๋า
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นอเนกประสงค์จากสวนสัตว์เชียงใหม่ครับเพียง 8ท่านนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาหมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ชม สัตว์ที่น่าศึกษานะครับแล้วก็เป็น เรียกว่าบรรยากาศตอนนี้สวยมากๆสำหรับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็เชิญเลยนะครับที่สวนสัตว์เชียงใหม่สำหรับค่าผ่านประตูเด็กนักเรียนยังไงครับผู้ใหญ่ทั่วไปหรือต่างชาติยังไง
ครับ ผู้ใหญ่นี่ 50 บาทนะครับ
ผู้ใหญ่ 50บาทนะครับ
ครับต่างชาตินี่100 บาท
ครับแล้วรถบริการนะครับเสียตังค์ไหมครับ
นะครับผมฮะ รถบริการนี้เสีย คนละ20 บาทนะครับ
คนละ 20 บาทเองนะครับเที่ยวรอบสวนสัตว์เลย
ครับผมครับ ครับผม
นะครับแล้วยังมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ครับก็มีกิจกรรมนะครับในเดือนนี้ก็มีกิจกรรมในเรื่องของวันแห่งความรักนะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่อควาเรียมก็มีนะครับเรื่องของการแต่งงานใต้น้ำนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของแพนด้าเราก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของพื้นที่นะครับปีนี้เราก็เอากุหลาบมาทั้งหมดเลยนะครับก็ประมาณเกือบ
ครับ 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 ครับ
3,000 ต้น
ครับ
นะครับที่จะอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานะครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะโซนที่เรียกว่ากาลิ
ครับ
อยู่นะครับคือ โซนที่แรดอยู่จะมีธรรมชาติที่น่าดูมากอย่างเช่นนกยูง
ครับ
ปล่อยเลี้ยงปล่อยโดยธรรมชาตินะครับ
อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติแล้วก็มีชะนีน่ารักมากครับ
ครับ ครับ ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในเรื่องของเกาะชะนีอยู่นะครับเราก็จะทำให้ลักษณะที่เหมือนเขาอยู่ตามธรรมชาติเขานะครับขึ้นมา
ยังไงก็ เกาะชะนีอยู่นะครับ ครับในขณะที่เราบันทึกเสียงนี่ก็มีเสียงชะนีเสียงนกเสียงกา เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดสร้างบ้านสร้างอาคารต้องการวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า สุขภัณฑ์ ต้องที่ Global House เรามีทุกอย่างตั้งแต่หลังคาถึงฐานรากโครงสร้าง ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างทุกชนิด ครบเครื่องสินค้าตกแต่งภายใน พร้อมหลากหลายให้บ้านคุณ
ครบหลากหลายให้บ้าน
Global House ต้นแบบบูรณาการ ร้านวัสดุเครื่องใช้ที่มีทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับบ้านคุณ
หยุดเสียเวลากับการหาวัสดุของแต่งบ้านจากหลายแหล่งร้านค้า Global House เรามีสินค้าหลากหลายกว่าแสนรายการนับล้านชิ้น ให้คุณเลือกซื้อบรรยากาศสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้า บริการอย่างเป็นกันเอง ฉับไว ระบบขนถ่ายสินค้าทันสมัย Global House ให้ความสำคัญต่อลูกค้ามาเป็นหนึ่ง ราคายุติธรรม Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ Global House สาขาเชียงใหม่ ถนนวงแหวนรอบกลาง ใกล้ศูนย์ข้อมูลเวียงกุมกาม โทร 053 124 555 ถึง 64 เปิดบริการถึง 1 ทุ่มทุกวัน
สนุกเรียนสนุกคิด สนุกปั้น กับศูนย์ศิลปะสามมิติ Clayworks ที่เดียวที่ผสานคอร์สศิลปะสามมิติแสนสนุกเข้ากับหลักสูตรการเรียนรู้อย่างลงตัว Clayworks เน้นการเรียนรู้มิติสัมพันธ์และความคิดสร้างสรรค์ ได้รับการรับรองจาก Institute of Korea Clay Education ฝึกสอนเด็กๆ โดย Clay Master ที่ผ่านการอบรมจาก Clayworks Academy สอนแบบกลุ่มย่อใกล้ชิด ไม่กำหนดเวลา Clayworks ให้บุตรหลานของท่านมาปั้นฝันด้วยมือน้อยๆกับเราสิคะ Clayworks สาขาเชียงใหม่ ถนนนิมมานเหมิน อยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทย โทร 080-442-2525 หรือ 081-615-2525
ครับ ตอนนี้รายการสาระดีลานนานะครับ มีโอกาสพิเศษ ได้มาพบกับท่านอาจารย์
ธีรพงษ์สว่างปัญญางกูล
ครับ อาจารย์ธีรพงศ์สว่างปัญญางกูลนะครับ อาจจะคุ้นหูในเรื่องการทำปุ๋ยหมักกองเติมอากาศนะครับ วันนี้ก็มาถึงที่คณะ แล้วก็อยู่ในเวรลานที่ทำปุ๋ยต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็จะให้อาจารย์เล่านะครับ ถึงเรื่องวิธีการแล้วก็ทำมานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็ชาวบ้านทั่วๆไปทำได้ไหมโดยที่ไม่ต้องเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าเป็นคณะเป็นอะไรนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนให้ทราบว่าตอนนี้เราอยู่ที่ฐานเรียนรู้การผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
หรือปุ๋ยหมัก
ครับ
เป็นของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ครับ
ฐานเรียนรู้เนี่ยเราก่อตั้งตั้งแต่ปี 2547 เราช่วยกันรวบรวมใบไม้ในมหาวิทยาลัย เราไม่ได้เผาทิ้ง
ครับ
เรามาทำเป็นปุ๋ยที่นี่
ครับ
แล้วก็ให้เปิดโอกาสให้เกษตรกรกับผู้ที่สนใจมาดูงานฟรีทั้งปีครับ เพราะฉะนั้นจากปี 2547 ถ้าอาจารย์ทำได้ลูกศิษย์หรือเกษตรกรต้องทำได้แน่นอนครับ ทีนี้วิธีทำปุ๋ยที่นี่จะต่างจากที่อื่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามเราจะเน้นไม่ต้องพลิกกลับกองครับ เพราะว่าการพลิกกลับกองมันจะเป็นปัญหา เปลืองแรงงานและมันใช้เวลานะครับ ในตอนช่วง 2547 จนถึง 2552 เนี่ยเรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบเติมอากาศ ระบบกรองเติมอากาศนะครับ
ครับ
คือใช้อากาศอัดเข้าไปในกองปุ๋ยเป็นท่อตามท่อเนี่ย ซึ่งจะไปช่วยเพิ่มออกซิเจนแทนการพลิกกลับกองเนี่ย แล้วก็ แพร่หลายได้ดีมาก เพราะว่าประชาชนเกษตรกรที่สนใจก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วมันช่วยผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้ปริมาณมากครับ 10 ตันแล้วเสร็จภายในเดือนเดียว เพราะฉะนั้นจนถึงเดี๋ยวนี้มีคนเอาไปใช้แล้วถึง 480 แห่ง ทั่วประเทศ แล้วพอในปี 2552 เนี่ยเราก็พยายามวิจัย หาอะไรที่มันดีขึ้นไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าไม่มีท่อไม่มีพัดลมจะดีไหม ก็ได้มันก็ได้จริงๆครับ ได้เป็นระบบอีกอันใหม่เรียกว่าระบบวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่ง
ครับ
คือกองเป็นกองใหญ่ๆเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะเป็นกองละ 30 ตัน 40 ตันเนี่ยโดยไม่ต้องมีท่อไม่ต้องมีพัดลม
ครับ
และไม่ต้องพลิกกลับอีกด้วยครับ
ครับ
ก็เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากระบบกองเติมอากาศครับ
ครับทีนี้ชาวบ้านก็ยังคงสับสนแล้วก็ยังคงเข้าใจว่าจะต้องเป็นใบไม้เฉพาะชนิดใดชนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าใบไม้ใบหญ้าทั่วๆไปเศษตอฟางเศษฟางพวกนี้ก็ทำได้ไหมครับแล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ ทำได้ทุกอย่างครับเศษพืชอะไรที่เกษตรกรอยากจะเผาทิ้งอันนั้นคือวัตถุดิบทำปุ๋ยได้สบายเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วขอเรียนให้ทราบว่า ตอซังฟางข้าวกับซังข้าวโพดเนี่ยเป็น2ตัวแรกที่เปื่อยง่ายที่สุดเลยครับ
ครับ
แล้วก็ไล่ไปเลยครับท่านมีต้นถั่วเหลืองมีผักตบชวามีกากกระเทียม
ครับ
มีกากปาล์มพวกนี้เป็นวัตถุดิบในการผลิตได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดเลยนะครับ
ทีนี้ถ้าเป็นซังข้าวโพดอย่างเช่นเกษตรกรที่เอานำซังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยมาโม่แล้วเหลือซังเป็นกองใหญ่ๆแล้วจะต้องเผาทิ้งนะครับถ้ามาใช้ทำปุ๋ยอินทรีย์วิธีนี้ก็ให้เอาซังข้าวโพด5ส่วนนะครับ
ครับ
โดยปริมาตรกับมูลสัตว์1ส่วนมูลสัตว์จะเป็นมูลไก่มูลโคมูลช้างได้หมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
5 ต่อ 1โดยปริมาตร ก็มาคลุกเคล้าแล้วขึ้นกองแต่กองของผมเนี่ยจะมีข้อแม้ว่า จะต้องคลุกเคล้าก่อนแล้วขึ้นกองให้สูง1 เมตรครึ่ง
ครับ
โดยห้ามเหยียบ ห้ามเอาผ้าคลุม
ไม่ทำให้แน่น
ไม่ทำให้แน่นและห้ามทำเป็นชั้นแยกเด็ดขาดนะครับต้องทำเป็น
ครับ อ๋อครับให้คลุกเคล้ากันให้เข้าก่อนนะครับ
ให้คลุกเคล้า แล้วจะต้องสูง1 เมตรครึ่งทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้พอเราไม่มีท่อเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นกองยาวแค่ไหนก็ได้ครับ
ครับ
ถ้าท่านทำสูง1 เมตรครึ่งแล้วยาว3 เมตรเนี่ย ภายในเวลา60 วันท่านจะได้กองปุ๋ย1 ตันถ้า3 เมตรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำยาว30 เมตรท่านก็ได้ถึง10 ตันโดยไม่ต้องพลิกกองครับ
ครับ ครับ
หัวใจเคล็ดลับอยู่ที่ความชื้น เพราะฉะนั้นกองปุ๋ยของเราเนี่ยเนื่องจากเราไม่ต้องพลิกกลับเนี่ยกิจกรรมมีอย่างเดียวครับคือการให้ความชื้น
ให้ความชื้น
วิธีให้ความชื้นง่ายๆมี2อันนะครับอันที่1รดน้ำทุกเช้า
รดน้ำครับ
ทุกเช้าเลยครับ ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรด
ไม่ต้องรด
อันที่2ครับ กองปุ๋ยแบบนี้เนี่ยมันจะร้อนจัดมาก เพราะฉะนั้นภายในทุกๆ10วันเนี่ยครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะเริ่มแห้ง แล้วปัญหาสำคัญก็คือเวลาเรารดน้ำภายนอกเนี่ยน้ำมันไม่ยอมซึมเข้าครับ
ครับ
มันเป็นลักษณะพิเศษของปุ๋ยกองปุ๋ย เพราะฉะนั้นวิธีพอทุกๆ10วันเนี่ยตรงกลางมันแห้งเนี่ยเรามีวิธีให้น้ำมันก็คือ เอาไม้ไผ่
เสียบไว้ตรงกลาง
เสียบด้านข้าง
ครับ
เสียบให้ถึงพื้นดึงไม้ออกมันก็จะเป็นรูนะครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็กรอกน้ำลงไป มันก็จะค่อยๆชื้น